สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มี ยี่สิบห้า วิธีเลิกเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง หนึ่ง เชื่อมั่นในตัวเองและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคด้วยตัวเอง สอง จดบันทึกเป้าหมายของตนไว้ในที่ที่สามารถเห็นได้ง่ายเพื่อส่งเสริมกำลังใจในทุกๆวัน สาม ลงมือทำแม้รู้ว่าจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวและให้ตนได้เรียนรู้จากความผิดพลาด สี่ เมื่อต้องเลือกในสิ่งที่ยากจะตัดสินใจก็จงปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจและจงเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองที่สุด ห้า ยึดมั่นในค่านิยมของตัวเอง หก ทำรายการ สิ่งที่ภูมิใจในตัวเอง ให้ตัวเองได้เห็นและภูมิใจถึงความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง เจ็ด ยอมรับความสงสัยในตัวเองไม่ควรคิดด้อยค่าในความสามารถของตัวเองแต่จงพิสูจน์ตัวเองให้ได้คำตอบไปเลยว่าตนนั้นมีความสามารถอย่างแท้จริง แปด ทำลายความคิดด้อยค่าตัวเองหากประสบความสำเร็จในการทำสิ่งใดก็ตามจงระลึกไว้เสมอว่าทุกความสำเร็จนั้นล้วนแสดงให้เห็นว่าตนนั้นมีความสามารถมากพอที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ เก้า กำจัดสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ออกจากชีวิตเช่นการตัดความสัมพันธ์กับคนที่นำพาชีวิตไปในทางที่แย่ลงหรือสร้างปัญหาและความทุกข์ให้แก่ตน สิบ วางภาพความสำเร็จของตนให้ชัดเจนเพื่อกำหนดเป้าหมายการใช้ชีวิตให้อย่างลึกภายในจิตใจ สิบเอ็ด ปรับเปลี่ยนสิ่งที่สามารถควบคุมได้ให้ลงตัวและเหมาะสมกับการใช้ชีวิตเช่นการกำหนดตารางกิจวัตรประจำวันเพื่อฝึกการบริหารเวลาชีวิตด้วยตนเอง สิบสอง เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆแล้วค่อยๆก้าวไปทีละขั้นไปสู่เป้าหมาย สิบสาม ประเมินตัวเองเป็นประจำเพื่อตรวจสอบว่าตนนั้นมีความไม่มั่นใจในตัวเองมากเพียงใด สิบสี่ ตรวจสอบความคิดของตนว่ามีความกังวลจนเสียความมั่นใจในตัวเองหรือไม่ถ้าใช่ก็จงแทนด้วยความคิดบวกว่าตนนั้นสามารถต่อสู้และทำได้อย่างแน่นอน สิบห้า สร้างจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้วจดจ่อกับการพาตัวเองไปสู่จุดหมาย สิบหก คิดบวกเกี่ยวกับอนาคตของตนพูดกับตัวเองว่าตนนั้นสามารถทำได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง สิบเจ็ด สร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยผู้คนที่พร้อมสนับสนุนและพร้อมให้กำลังใจ สิบแปด หยุดแก้ตัวหยุดคิดว่าตนทำไม่ได้แล้วลงมือทำมันให้เป็นชิ้นเป็นอัน สิบเก้า ตระหนักในตนเองต้องค้นหาว่าตนนั้นไม่มั่นใจในตัวเองเพราะเหตุใดแล้วจงแก้ปัญหาให้ตรงจุด ยี่สิบ ยึดมั่นในการตัดสินใจของตนแม้จะเลือกผิดหรือถูกก็จงทำมันให้เต็มที่ ยี่สิบเอ็ด มองหาคนต้นแบบเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเช่นเดียวกับคนนั้นๆ ยี่สิบสอง มุ่งมั่นแม้ทุกคนต่างก็ต้องพบกับความย่อท้อแต่จงอย่าปล่อยให้มันครอบงำตนเด็ดขาด ยี่สิบสาม มองอุปสรรคเป็นบทเรียนที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ยี่สิบสี่ สะท้อนกับความท้าทายให้เป็นโอกาสที่จะทำให้ตนได้เรียนรู้และสร้างความพยายามที่อาจมากกว่าที่ตนคาดไว้ ยี่สิบห้า อยู่กับพลังงานบวกที่ดีเช่นการได้อยู่กับคนที่รักการได้สัมผัสถึงความสวยงามของธรรมชาติหรือการได้พูดคุยกับคนที่สามารถปรึกษาได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย